สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ผมนายณภัทร อิอิ นายกคนที่ 9,999 ประจำปี 2547 จากพรรคเถิดน้อง สโลแกนของผมก็คืออยู่สบายตายก็มีกิน อาริกาโตโกไซมา ส่วนนโยบายของผมนะครับ 1. ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก 300 บาทเป็น 500 บาทภายในสิ้นปีนี้นะครับ 2. ลดภาษีลดลง 1-2% 3. เพิ่มเงินสวัสดิการผู้สูงอายุและผู้พิการมากขึ้น 4. เพิ่มการจ้างงานทำให้คนไทยเนี่ยตกงานน้อยลงนะครับ 5. เด็กฝึกงานจะมีเงินเดือนใช้ด้วยนะครับ ที่นี่เราจะทำเป็นโรงแรมดีไหม
ดีนะคะ
ถือว่ามันโอเคเป็นจำนวนหลายเลยล่ะ
เอ้าสู่นายกที่เฮาเลือกนี่มันเป็นจั่งใด นโยบายนะมันคือเว้าดีแท้นี่ปีหนึงแล้วเด้คือบ่เห็นอีหยังดีขึ้นเลย
อันเราคือว่าอันสิได้อันเงินเดือนเพิ่มขึ้นสิ้นปีนี้ว่าซั่นจนว่าปีใหม่แล้วเงินเดือนยังส่ำเก่าอยู่
เออ
โอ
สิมาจาก300ไป500 ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่
้ บ่ได้ดอก เห็นเฮ็ดมาหลายเดือนละคือเก่าอยู่
เออจักข้อยสิอยู่จั่งใดอั่นเปอร์เซ็นต์ก็สิขึ้น
เออ
ข้อยก็ต้องมาเสียภาษีเพิ่มขึ้นเงินบ่ทันได้หาพออยู่
แม่น เออ
โอ้เงินบ่พอกินดอกจั่งซี้บ่ขึ้นจักเที่ย
โอ้ยบ่คือดอกหรือว่าเราสิไปประท้วงดีวะมัน
เออเงินก็หายาก
เออ
เออ
บ่ได้เดะแบบนี้
แม่น
ประท้วงบ่เรา
เออ
เขาเลือกมานี่เฮ็ดตามนโยบายหยังบ่ได้จักอย่างเขา
เออ
เออ
เลือกมาหยังนี่
เลือกอย่างดี
เออ
เออ
บ่เห็นจะเฮ็ดได้จักอย่าง
เออมาเพื่อหยัง
อืม หรือว่าสิรวมตัวกันไปประท้วงดีมันเป็นแบบนี้บ่ได้เดะ
บ่บ่
แม่น
แม่นเขาต้องรวมโตไปประท้วง
เออไปเรา
ไป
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 มื้ออื่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาประชุมเด้อยู่สภาเราไปประท้วงบ่
แม่นติมันมาติ
แม่นแม่น
อุ๊ยเขาต้องไปละ
อุ๊ยฉันว่าไปเลยเราไปประท้วง
แม่นเราต้องไปประท้วง
แม่นแม่น
เลยมื้ออื่น
เออเราต้องไป
เขาต้องไป
ไปเจอ
ประท้วง
ไป
กัน
แม่นไป
แม่น
ไป ออกไป ออกไป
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 ออกไปเลยบริหารไม่ได้ก็ออกไป
ออกไป
ทำไม่ได้
ออกไป
ออกไป
ก็ออกไปเลยอยู่
ออกไป
ออกไปเลย
มา1 ปีแล้วไม่เห็นจะมี
เออ
ออกไป
อะไรดีเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ